สบายดีพี่น้อง ขอโทษมือบ่ว่างพี่น้องเอ้ย หากะมาแต่เก็บผัก สบายดีผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้อง ผู้อยู่เหนืออยู่ใต้ อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ในประเทศเฮาเอง พี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย พี่น้อง สำบายดีตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย เสียงกะสิประมาณเสียงแมงอีแมงจักจั่นฮ้องขับทีบ แต่ว่ามื้อนี้กะคือแบบกินอาหารแบบสัตว์ คือเฮาพักผ่อนการฆ่านะ การฆ่าการล่าสัตว์พักผ่อนพี่น้อง บ่ได้ไป บ่ได้ไปก็เลยกินหยังก็กินไปแหละ อยู่เถียงไฮ่เถียงนาคือเก่าพี่น้อง ค่ำ ตอนค่ำๆ ตอน 17 โมงเลยแหละพี่น้อง 17 โมง เข้า 18 โมงนั่นแหละ แต่ว่าตะเว็นยังฮ้อนอยู่ ยังฮ้อนอยู่เลยพี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้อง อยู่เถียงนา ม่วงเฮากะเป็นหลายอยู่ สิขึ้นไปซุบมะเขือกิน ได้พี่น้อง ข้าวมื้อละคาบซะวะ ได้ถ้วยยัง เฒ่าแม่ลาวสิเกือข้าวหมาน้อย หมู่แหละ น้ำคือซึมแฮงแท้ บักดุกมีหมู่หมาน้อย เฒ่าแม่เอาหมาน้อยมาเลี้ยง ลองเบิ่งมะเขือพี่น้องนี่ มันสุกกินนำบ่ทันก็ได้ มันสุกมันแก่ แต่ว่าเฮามักกินหน่วยแก่เลยพี่น้อง หน่วยเหลืองๆ นะ สิฮอดยามสงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ย ดอกคูณเริ่มสิเป็นแล้วแหละ ต้นบักหุ่งก็ยามนาพุ้นแหละสิได้กิน เขือสุกก็หลาย ต้นบักหุ่งก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ไปซุบมะเขือพี่น้องเอ้ย ซุบมะเขือ อาหารง่ายๆ กินมื้อนี้วันพระ วันพระ <laughs> วันพระก็เลยบ่ได้ฆ่าสัตว์บ่ได้เฮ็ดหยัง กินไปซั่นแหละพี่น้อง ง่ายๆ ง่ายๆไปสักก่อนฮ้อนฮ้อน อาหารในมื้อวันพระกินเจ อาจจะสุปมะเขือพี่น้องเอ้ย
มันเด้อหน่อยได้แก่สิเอาเด้อถิ่มเด้อ อาจจะมีหน่อยแก่อยู่ เขา
ซุปมะเขือที่ข้าวเที่ยงเฮ้อจะค่ำ
เช่ามากินยังไง
สั่งไปบ้านโนนสูง
นี่เป็ด แม่มันง่วงก่อน โอ้ เสียงคือมาจาก
กินไปสลับพี่น้อง กินไปสละอันนี้ก็ทำให้กำลังหนึ่งเขา สอดเขาแล้ว
วันพระ
ปวดเขา
กินยาแล้ววันพระกินเจ ช่วย หา
แต่ว่ามีอันแบบเนียนใส่นั่นใส่นี่แบบซุปใส่พวกปลาพวกหยังนะพี่น้องก็สิแซ่บนะ แต่อันน่ะซุปใส่ซุปแบบสดๆแล้วก็กินเพราะว่าเฮามักกินแบบ ซุปมะเขือนะเฮามักกินพี่น้อง พริกผง คำแรงลงเลยพี่น้องเลย อยู่หน้าอยู่หน้า อาหารง่ายๆง่ายโพดโพ ง่ายโพดโพโม่หมักแตง มื้อนี้เพิ่นไปสรงน้ำพระ อยู่ พระธาตุโพนพี่น้องเขาบ่าวฝั่งลาวเขาทีมงานเพิ่นแหละ แต่เพิ่นชวนอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ไป ตอนนี้ก็รถเพิ่น ไปแจ๊ล็อกจ้ะ รีโมทกดบ่ได้ ใส่ปลาแดกจักน้อยหนึ่งเฮ็ดกินเองพี่น้องสำบาย ใส่น้ำปลาร้า ผงชูรส ง่ายโพดโพพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆ ข้าวคั่ว ตัวสำคัญแหละพี่น้อง ลงไปหอมโลด เสียงหม้อข้าวบดกำลังฟดแล้ว โอ้ย ตักก่อนเลยครับโขก น้ำปลา เรียบร้อย ต้องซิมพี่น้อง พอดีโลด ถ้วย ผู้ใดที่มักแบบง่ายๆ ตักใส่พี่น้อง นี่ นี่ อาหารแลงเฮา จบพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นไง เป็นไง จะแซ่บบ่ โคตรง่ายเลยพี่น้อง <laughs> ขอโทษที่ว่าบ่ม่วน กินโคตรง่ายเลยแหละพี่น้องเอ้ย นี่ ง่ายคัก โอ้ย ซุปมะเขือพี่น้อง
ไก่ งานเขา
แกเอาตู้เย็นเหรอ
ฮะ แกตู้เย็นอยู่เลย
เออ
เย็นอยู่นะ
หดมะเขือให้เฒ่าแม่ก่อนพี่น้อง น้ำหนองเขาก็บกแล้วเด้นี่ บกลงแฮงแล้ว บกลงแฮงจากอันนั้นหลายเติบ ยังหลายเติบอยู่ว่าบกก็ได้ หดมะเขือ ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ค่ำปานนี้ยังฮ้อนอยู่ พายุสิมาหรือว่าจั่งใดแหละทางประเทศไทย คือว่าลมแฮงกะด้อแท้ หมากหุ่งพี่น้องเอ้ย กำลัง ตะเว็นตกดินเรียบร้อย เสียงแมงอีจักจั่นฮ้องแซวๆ อยู่พี่น้อง ตะเว็นก็ตกแล้ว ตะเว็นตกแล้ว <coughs> น้ำหนองก็ขุ่นๆ หนึ่งพี่น้อง มันสิเบิดแหละ ขุ่นๆ หนึ่ง เอาหมากถั่วให้เพิ่นก่อน เพราะว่ามันยังเป็นหมากอยู่ ปลูกไว้พี่น้อง พอได้กิน ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง หดสวนให้เฒ่าแม่แล้วเลย หดบักพริกมะเขือ หดมะเขือให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ป้าโธ่ <coughs> งัวมาจ่องต้นกล้วยเพิ่น อยู่นาเพิ่นกำลังไปผูกงัวพี่น้อง <coughs> หมากม่วงก็หล่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ดกๆ หนึ่งก็จนเทิงจนสิเบิดเลย ม่วงคือหล่นเนาะ เขาลักแล้ว ผู้แล่นไปแล้ว ข้าวหลักข้าวแลงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ค่ำเลยเด้ ถึงยามละ โอเคพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปใหม่ ถ้ามักแบบวิถีชีวิตธรรม วิถีชีวิตเรียบง่ายก็อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อพี่น้อง เสียงแมงอียังฮ้องอยู่ ไปเลยพี่น้องเอ้ย